สวัสดีค่ะพงษ์พัชราค่ะจากบริษัท CVM Group นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็สาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นของน้ำยาตรวจสอบรอยร้าวนะคะ ด้วยสารแทรกซึม หรือที่เราเรียกกันว่า Penetrant Testing นั่นเองนะคะ การทดสอบด้วยสารแทรกซึมเนี่ยสามารถจะใช้ได้กับวัสดุเกือบทุกชนิดเลย ที่ไม่มีรูพรุนหรือเป็นวัสดุที่มีผิวเรียบนะคะ เช่น แก้ว พลาสติก เซรามิก โลหะ อโลหะนะคะ หรือว่าอื่นๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้ำยาที่เรานำมาทดสอบกันนะคะ ก็คือน้ำยาของยี่ห้อ MAGNAFLUX ผู้ผลิตจากประเทศอเมริกาค่ะ ซึ่งทางบริษัท CVM Group นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงในประเทศไทยค่ะ ทีนี้นะคะไมค์ก็จะมาขอแนะนำ product เบื้องต้นก่อนนะคะว่าใน process ของการตรวจสอบโดยวิธีการของสารแทรกซึมเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำยาชนิดไหนบ้างนะคะ การตรวจสอบด้วยสารแทรกซึมก็จะมีวิธีการตรวจสอบอยู่ 2 วิธีนะคะ ก็คือ 1 เป็นชนิดที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ หรือที่เราเรียกว่า visible dye penetrant นะคะ ชนิดที่ 2 ก็คือเป็นชนิดเรืองแสง หรือที่เราเรียกว่า fluorescent penetrant นะคะ ทีนี้นะคะไมค์ก็จะมาแนะนำอันแรกเลยก็คือเป็นชนิดที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ภายใต้คอนเซปต์ของ MAGNAFLUX ก็คือ Spot Check นะคะ โมเดลแรกค่ะก็จะเป็น SKC-S ตัวนี้นะคะจะเป็น Cleaner Remover ค่ะ ก็คือเป็นตัวทำความสะอาดชิ้นงานหรือหน้าผิวนะคะ ก่อนการทดสอบนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ฉีดนะคะ แล้วก็ตัวที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นตัว SKL SP2 นะคะ เป็น Penetrant สำหรับล้างด้วย Solvent นะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น SKL WP2 ตัวนี้นะคะ จะสามารถที่จะล้างออกได้ด้วยน้ำเปล่านะคะ ตัวที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นตัว SKD-S2 เป็น Developer นะคะ เป็นผงแป้งสีขาวที่จะดึงสารแทรกซึมขึ้นมาเพื่อให้เห็นรอยแตกนะคะ จากชิ้นงาน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชนิดที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ต่อไปค่ะก็จะมาดูชนิดเรืองแสงหรือว่า fluorescent penetrant นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ของไจโกะนะคะของ MAGNAFLUX นะคะ ตัวแรกค่ะก็คือเราใช้ตัว cleaner ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เป็นตัว cleaner remover เนี่ยทำความสะอาดหน้าผิวเหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นตัว ZL27A ZL27A ตัวนี้จะเป็น penetrant แบบชนิดเรืองแสงนะคะ ตัวชนิดเรืองแสงเนี่ยมันจะมีล้างออกได้ด้วยน้ำก็มีเหมือนกันนะคะ จะมีหลายโมเดลด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละโมเดลเนี่ยก็จะต่างกันตรงเลเวล ก็จะมีตั้งแต่เลเวล1ถึง4ซึ่งค่า sensitivity เนี่ยก็จะต่างกันไปอีกด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าลูกค้าหรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะนำไปใช้งานแบบไหนต้องการค่า sensitivity สูงหรือว่าน้อย อันนี้อยู่ที่ว่า procedure ของงานนะคะ ตัวที่ 3 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ZP9F นะคะ เป็นตัว Developer สำหรับใช้ใน Fluorescent Penetrant นะคะ เป็นผงแป้งสีขาวเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับ Penetrant Inspection ค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราก็จะฉีดตัว Cleaner นะคะ อันนี้นะคะ เพื่อทำความสะอาดชิ้นงานก่อนนะคะ ลำดับที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นการใช้น้ำยาสารแทรกซึมนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะให้สารแทรกซึมสีแดงเนี่ยเข้าไปซึมในรอยแตกตรงนี้นะคะ การใช้สารแทรกซึมหรือว่าการ apply penetrant เนี่ยอาจทำได้หลายวิธี อย่างเช่น จะมีการจุ่ม การพ่น การทา หรือว่าการเทราดนะคะ ซึ่งสารแทรกซึมเนี่ยจะต้องให้อยู่บนผิวชิ้นงานนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ซึมลงไปในรอยความไม่ต่อเนื่องที่เราจะทดสอบนะคะ เวลาที่รอตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า Dwell Time หรือว่า Penetrant Time นะคะ ในที่นี้เนี่ยมายจะขอยึด Penetrant Process Guide ของทาง MAGNAFLUX นะคะว่า Dwell Time อยู่ที่ประมาณ 10-30 นาทีนะคะ ค่ะ และหลังจากนี้นะคะ พอเราฉีดสารแทรกซึมลงบนชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณ 10-30 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 กันนะคะ โอเคค่ะ จากที่เราให้น้ำยาเนี่ยซึมลงรอยแตกหรือว่ารอยความไม่ต่อเนื่องเนี่ยประมาณ 10-30 นาทีเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการกำจัดน้ำยาสารแทรกซึมส่วนเกินนะคะ หรือว่าเป็น Removal of Excess Penetrant นะ เมื่อเราเคลือบผิวงานตรวจสอบด้วยน้ำยาสารแทรกซึมแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เนี่ยจนน้ำยาซึมในจุดบกพร่องแล้วเนี่ย จากนั้นเนี่ยเราก็จะล้างด้วยน้ำยาส่วนเกินออกจากผิวงานนะคะ โดยใช้ตัวน้ำยาคลีนเนอร์ตัวนี้นะคะ การทำความสะอาดน้ำยาส่วนเกินชนิดนี้นะคะ ก็คือสามารถทำได้โดยใช้ผ้าเช็ดน้ำยาออกจากผิวงานตรวจสอบจนเห็นว่ามันสะอาดแล้วนะคะ ต่อจากนั้นค่ะเอาน้ำยาทำความสะอาดนะคะ ที่เป็นสารละลายฉีดใส่ผ้าที่สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดลงบนผิวของชิ้นงานตรวจสอบให้สะอาด ข้อควรระวังในการทำความสะอาดขั้นตอนนี้ก็คือว่าอย่าฉีดสารละลายใส่ผ้าจนเปียกโชก หรือว่าอย่าฉีดโดยตรงลงบนผิวงานนะคะ เพราะว่าน้ำยาทำความสะอาดชนิดนี้เนี่ยอาจจะไปทำเอาน้ำยาแทรกซึมที่อยู่ในรอยแตกเนี่ยออกได้นะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการดึงน้ำยาแทรกซึมออกจากรอยตำหนินะคะหรือว่าจุดบกพร่องด้วยน้ำยา Developer นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ SKD-S2 นะคะ การพ่นน้ำยา Developer นะคะเพื่อที่จะดึงน้ำยาสารแทรกซึมหรือว่าตามจุดบกพร่องตามรอยแตกปรากฏขึ้นจากบนผิวงานนะคะไม้ก็จะทิ้งระยะเวลาไว้อยู่ที่ประมาณ 10 นาทีถึง 60 นาทีนะคะ อันนี้เป็น Dwell Time ของ MAGNAFLUX นะคะแต่ว่าถ้าประมาณสัก 10-15 นาทีก็เพียงพอแล้วนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเมื่อเราทิ้งระยะเวลาไว้ Dwell Time ประมาณ 10-15 นาทีเนาะตัว Develop เนี่ยมันก็จะดึงสารสีแดงนะคะในรอยตำหนิขึ้นมาก็จะเห็นเป็นตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาจะชี้ให้ดูใกล้ๆเนาะว่าเป็นแบบไหน ข้อดีของการใช้สารแทรกซึมที่ใช้ในการทดสอบเนี่ยสามารถทดสอบได้กับวัสดุเกือบทุกชนิดที่ไม่มีรูพรุนนะคะรูปร่างของชิ้นงานเนี่ยจะไม่เป็นข้อจำกัดในการทดสอบมีขั้นตอนการทดสอบที่เข้าใจง่ายแล้วก็ง่ายต่อการปฏิบัตินะคะใช้อุปกรณ์น้อยนะคะมีแค่3กระป๋องนี้เองนะคะแล้วก็มีราคาไม่แพงนะคะเดี๋ยวนี้ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการสาธิตนะคะการใช้งานเบื้องต้นของการตรวจสอบรอยแตกร้าวด้วยการใช้สารแทรกซึมนะคะหากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจผลิตภัณฑ์นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะคะที่หน้าจอบนคลิปนี้นะคะหรือว่าอาจจะติดต่อได้ทางอีเมลนะคะ cvm@ ค่ะ cvmgroup.co.th นะคะขอบคุณมากค่ะ